เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมพามารีวิวรถสกูตเตอร์เข้าใหม่ 1 คันครับ ลูกค้าแต่งแบบเท่ๆ ซิ่งๆ เลยนะ คันนี้นะฮะเป็นเจ้า GPX DRONE 150 นะฮะ เป็นรถ 4 จังหวะ 4 วาล์วมาให้เป็นที่เรียบร้อย รถสวยมากๆนะครับลูกค้าและที่สำคัญเป็นกุญแจรีโมท keyless ด้วยนะครับ ชุดสีตัวรถนะลูกค้าเป็นสีแดงนะฮะตัดด้วยสีเทาคอนโซลสีดำสวยๆเลยครับลูกค้า ท่อนะเป็นท่อเดิมจากโรงงานท้ายเดิมนะฮะระบบไฟติดครบครับ ทางร้านได้ทำการตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลย คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้า LED ครับลูกค้าดอกยางหน้าหลัง มีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะ ใช้งานได้ยาวๆยังเต็มๆอยู่เลยคันนี้ทำสีล้อสีเทาเข้ากันมากๆเลยนะกับชุดสีตรงนี้นะสวยๆใสๆเลยนี่เลยนะฮะรถสวยใสสะอาดกริบเลยนะ เป็นกุญแจรีโมท keyless ด้วยเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะให้มาถึง 2 ดอกเลยนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 25,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นครับลูกค้า สตาร์ทง่ายๆเลยนะฮะ ทางร้านได้ทำการดูแล service เรียบร้อยนะ เครื่องข้างเดิมนะ ข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผม เอาประมาณนี้เลยระบบไฟก็ติดครบครับ ใครหาโดรนไว้ขับขี่ใช้งานและราคาไม่แรงต้องเจ้าคันนี้ครับลูกค้าผมมีมาให้แค่ลำเดียวเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเจ้าคันนี้กันหน่อยครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ บิดติดมือมากๆเลยนะครับ หากใครสนใจครับลูกค้าผมมีโดรนมาให้แค่ลำเดียวเท่านั้นนะ เจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับลูกค้าสวัสดีครับ